สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกบัญชีของบริษัทเจมาร์ทจำกัดมหาชนนะคะ วันที่ 13 มกราคมจ่ายค่าอบรมการลงโปรแกรมให้กับบริษัทไทยออปโปจำกัด เป็นเงินสด 12,000 บาท VAT 7% ได้รับใบส่งของ slash ใบกำกับภาษี slash ใบเสร็จรับเงินเลขที่ 3000 ทำการหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา 3เตรสหักภาษีในอัตรา 3% ค่ะ เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ คลิกไปที่ Workflow ค่ะ คลิกไปที่ Invoice บริการนะคะ จะมีให้เลือกว่าซื้อสดกับซื้อเชื่อในที่นี้เราซื้อสดนะคะ เราจะเข้าไปที่ 2.1 ซื้อสดค่ะ เลขเอกสาร 0001 ค่าบริการเงินสดกดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้โปรแกรมรันให้นะคะ เลขที่อ้างอิงเราจะอ้างอิงเลขที่ 3000 วันที่เอกสารวันนี้ก็คือวันที่ 13 เดือน 1 ปี 60 ค่ะ กดโอเคค่ะ รหัสลูกค้าเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะมาเลือกที่บริษัทไทยออปโปจำกัดนะคะ แล้วก็กด Enter เลือกค่ะ กดโอเคค่ะ เนื่องจากเราไม่เคยทำใบ Purchase Order มาก่อนนะคะ เราจะไม่ทำการค้นนะคะ จะใส่เป็นตัว N ค่ะ มาช่องที่รายการ T นี่นะคะ เราจะใส่จุดค่ะ มาเลือกที่สินค้าบริการนะคะ มาเลข 3 ค่ะ เนื่องจากเราซื้อสินค้าบริการค่ะ กด Enter เลือกค่ะ รหัสเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ เนื่องจากไม่มีรายการเกี่ยวกับสินค้าบริการเลย เราจะต้องทำการเพิ่มนะคะ กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสสินค้านะคะ เราใช้รหัสต่อจากสินค้าเดิมนะคะ ก็คือ E-05 ค่ะ ชื่อสินค้านะคะ เราจะใส่เป็นสินค้าบริการค่ะ ราคาทุนมาตรฐานนะคะ เราจะไม่ใส่นะคะ มาที่กลุ่มสินค้าค่ะ เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ มีให้เลือกแค่อันเดียวนะคะ ซึ่งสินค้าบริการเรา มันจะไม่ใช่กลุ่มสินค้าโทรศัพท์มือถือค่ะ เราจะทำการเพิ่มมันนะคะ F3 เพิ่มค่ะ รหัสเราจะใช้ 02 นะคะ ต่อจากกลุ่มสินค้าเมื่อกี้ ส่วนชื่อกลุ่มสินค้านะคะ เราจะใช้เป็นค่าบริการค่ะ เราจะผูกกลุ่มสินค้าบริการกับ เป็นค่าจ้างนะคะ เราจะใส่ ผูกบัญชีโดยการใส่จุด enter ค่ะ ก็จะมาหาเกี่ยวกับค่าบริการที่ใกล้เคียงนะคะ เราจะมาที่ค่าจ้างและค่าบริการนะคะ กด Enter เลือกค่ะ ซื้อเชื่อก็เหมือนกันนะคะ เราจะมาผูกที่ ค่าจ้างและค่าบริการเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะ F10 บันทึกค่ะ มาเลือกที่ 02 ค่าบริการค่ะ กด Enter เลือกค่ะ มาที่หน้า 2 นะคะ หน่วยนับของค่าบริการเราจะใส่จุด แล้วก็ Enter ดูค่ะ เราจะมาเพิ่มหน่วยนับของค่าบริการนะคะ กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสจะเป็น 2 นะคะ ส่วน ค่าบริการเราจะนับหน่วยนับเป็นครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ F10 บันทึกค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ครั้งนะคะ Enter เลือกค่ะ เราจะมาผูกบัญชี เหมือนกันนะคะ ให้เป็นค่าบริการเป็น ค่าจ้างและค่าบริการค่ะ กดจุด Enter ค่ะ พิมพ์เลยดีกว่าค่ะ ง่ายกว่า เหมือนกันกับซื้อเชื้อนะคะ เป็นค่าจ้างเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาที่หน้า 3 นะคะ ราคาขายมาตรฐานเราจะไม่ใส่นะคะ แล้วก็จะบันทึก F10 ได้เลยค่ะ กด yes ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกที่ E-013 ชนิดสินค้าก็ 3 บริการนะคะ จำนวนนะคะ เราใช้บริการ 1 ครั้ง เราจะใส่เลข 1 ค่ะ โอเคค่ะ ราคาที่ซื้อนะคะ ก็คือ 12,000 บาทค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาแก้ไขบันทึกภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ เนื่องจากเป็นสินค้าบริการเราจะต้องทำการหักภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ เราจะใส่ตัว Y ค่ะ ประเภทเอกสารนะคะจะเป็น XL นะคะ ใบภาษีหักหน้าที่จ่ายบริษัทนิติเป็นของนิติบุคคลนะคะ ก็จะเป็นพด53เลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะอ้างอิงถึงใบสินค้าของอันนี้นะคะ 3000 อันนี้ค่ะ เราจะใส่เลข 3000 ค่ะ ส่วนวันที่จ่ายก็คือวันนี้นะคะ ลงมาที่เงื่อนไขค่ะ เราจะใส่จุดค่ะ เราจะเห็นไหมคะ จะมี 1 เขาจะบอกว่าเป็นหักณที่จ่าย ส่วน 2 บริษัทออกภาษีให้นะคะ ในที่นี้ก็คือเราจะหักภาษีเขาไว้นะคะ ก็คือเลข 1 ค่ะ หักหน้าที่จ่ายตามมาตรา เราจะใส่จุดและ enter ค่ะ โปรแกรมบอกว่า 1 คือมาตรา 3 เทระสะ 2 มาตรา 65 จัตวา 3 คือมาตรา 69 ทวี ในที่นี้คือมาตรา 3 เทระสะนะคะ เราใส่เลข 1 ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาประเทศเงินได้นะคะ เราจะใส่เป็นว่า ค่าอบรมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา F10 Save ได้เลยค่ะ อ๋อ ลืมอัตราภาษี ต้องมาแก้ไขอัตราภาษีก่อนนะคะ เป็น 3% ค่ะ อัตรา 3% ของ 12,000 คือ 360 บาท กด F10 Save ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมา <coughs> F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้โดยการเดบิตค่าจ้างและค่าบริการ 12,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ 840 บาท และเครดิตเงินสด 12,480 บาท ภาษีหักเงินได้หัก ณ ที่จ่าย 360 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ เราจะกด No ค่ะ นี่คือบริษัทที่เราเพิ่มเมื่อสักครู่นี้นะคะ บริษัท Oppo ค่ะ วันที่ก็วันที่ 13 วันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ รายการของวันที่ 13 เดือนมกราคม ขอสิ้นสุดการบันทึกเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ